กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire แล้วก็น้องๆหนูๆที่น่ารักท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีวิงสโตร์นะครับทุกคนซึ่งวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องกันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้จะมีโค้ดตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผม นี่ตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับทุกคนก็มาดูกันว่ามันได้เท่าไหร่นะทุกคนนี่ได้ สำเร็จครับทุกคนมันแสดงว่ามันใช้ได้อยู่นะครับทุกคนน้องๆก็รีบเอาไปใส่นะครับทุกคน ทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะพามาดูนะผมเป็นสินค้าแนะนำนะครับทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะมาจัดสักหนึ่งอันแล้วกันก็จะเป็นหมวก F นะทุกคนเดี๋ยวจัดหมวก F แล้วกันนะทุกคนนี่ฮะก็ง่ายๆเลยนะครับ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม อ่ะนี่ครับผมเด้งสำเร็จเรียบร้อยไงเด้งเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนน้องๆกดสีดำๆนี้ครับแค่นั้นเองนะครับ ก็กดสีดำๆปุ๊บเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูเลยครับไปเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ไปดูพร้อมกันเลยทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับหมวก F นะครับผมมี หัวจะเป็นหมวก F นะครับผมมีตาเป็นเหมือนซอมบี้นะทุกคนมีห้อยปากลาวานะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อเป็นเสื้อนักแข่งสีทองนะครับทุกคน กางเกงเป็นกางเกงของเซ็ตหมวก F นะครับทุกคนแล้วก็มี รองเท้าเป็นเทควันโดครับมีหมัดน้ำแข็งด้วยนะครับ มีปืน up level 7 3กระบอกนะครับผมเป็นอันนี้ P90 นะครับผม up level 7ครับ1กระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นฟาร์มานะครับผม up level 7ครับอีก1กระบอกนะครับทุกคนนี่อันนี้เท่ไหมล่ะครับทุกคนแล้วก็จะมี XM8 up level 7ครับ อีก1กระบอกนะครับทุกคนโคตรจะเท่นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีท่าทางอื่นๆอีกนะครับผม สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะครับทุกคน โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคน